ว่ามันก็ขึ้นอ่อนได้ยังไงเนี่ย
บอกอยากกันยังไง
สวัสดีครับ
เดียว
แท้หึ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มันมีหน่อยคนที่
มันเนี่ยแซ่บ
ส่วนตอนนี้เราอยู่ที่กองถ่ายภาพยนตร์คายอ้อมือนี้คือมือปิดกองเนาะปิดกล้องอืม
ตามห้องเลยเนาะ
มือนี้กัน
ก็ได้ก็ได้
โอกาสดีได้มานั่งครับ
ก็ได้แบบ
ท่านเอียงก็ร้องภูมิกับ
แล้วก็ส่งมา
สารวัตรสอบสวนครับ
อืมให้ถามไปดีเพื่อนไทยคักเลยบทที่แต่งตัวมือไทย
โอ้ยถ่ายบักซาไว้ดอกครับ
มาเดียว
อืม
ขึ้นถือมันยิ่งตี
ฮะ
มันยิ่งตี
ผู้ใด
สนิทเข่าตีแล้วมันคืน
ไปยังอ่ะ
คือแบบดิวก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเขาบอกว่าดิวอะข้ามโต๊ะเขาแล้วก็ไม่ขอโทษอะไรอย่าง
อ
อ๋อ
เงี้ย
ื
แล้วทีเนี้ยเขาก็มาผลักดิวแบบผลักแรงมากจนมือดิวฝั่งเนี้ยไปโดนนี่ดิวก็เลยแบบ
ม
ก็เราก็เลยช็อกแล้วทีเนี้ยอันนั้นก็แบบชี้หน้าด่างเลยมึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้มึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่สุดท้ายเขาบอกว่าเราไปข้ามโต๊ะเขาแล้วเราไม่ขอโทษเขาก็ถ้าคุณพูดดีๆ บอกว่าเออขอโทษนะเราก็จะขอโทษใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้นางก็แบบวิ่งวิ่งออกมาข้างหน้าแต่ภาพมันรุนแรงมากคือถ้าออกข่าวก็คือโหนกระแส
อืมชะนีแก่ท่านหนึ่ง
นั่นแหละไม่เอาผมไปด้วย
ใช่
ไม่เอาหนูสนอกโอ้ย
เป็น feel นั้น
ไม่เอาหนูพี่ขึ้นเนาะ
แต่พี่วัตตี้เล่ามันกว่านี้เพราะว่า คือดิวเล่าให้มัน soft ไงแต่จริง ๆ มันรุนแรง
อืม
คือใช้ความรุนแรงกันอ่ะ มันไม่มันไม่ดีไง แล้วทีเนี้ยพอพอเขาออกมานะ
ว่าเขาสิกินหลังไหนนี่เขาก็ดูด
คือเรื่องเกิดที่หน้าเวที แล้วเขาก็วิ่งออกมาแล้วเขาก็เบิ่งประตูแล้วเขาก็ชี้หน้ากาดก็คุมอย่างนี้ก็แบบว่ามึงมึงขอโทษมึงขอโทษคนนี้มึงขอโทษคนนี้เฮียอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราก็แบบ
อืม
เราก็แบบโอเค แล้วทีนี้กาดก็กันดิวไว้อย่างเงี้ยดิวแบบแต่ดิวไม่ได้ไปหาเรื่องต่อดิวบอกว่าเออเดี๋ยวดิวไปขอโทษมือมือดิวอย่างเงี้ยดิวก็พี่ขอโทษนะ ไม่ไม่ไม่ต้องพี่วัดต้องพี่วัดอย่างเงี้ยพี่วัดอย่างนี้แล้ว ว่าเออจะยังไงต่อ
ทำไม ทำไมมึงก็เปิดประตูออกมาเลยค่ะทำไมมึงก็มาเลย
ปล่อยมันออกมาปล่อยมันออกมา
ตอนเนี้ยรอกล้องวงจรปิด
อื
แล้วก็วงจรปิด
มแสดงว่าเหตุการณ์นี้รุนแรง
สุดค่ะ
อืม
สุด
เชื่อไหมดิวอ่ะ ดิวเดินมาอย่างเงี้ยผลักดิวอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
จริง ดิวเดิน ดิวเดินไปเงี้ยเรายังเรายังไม่ได้เริ่มก่อนนะบีอยู่เงี้ย พักจนดิวฟงอ่ะ
แล้วหนูก็ชาร์จเลย
ตัวประมาณเนี้ย แต่เล็กกว่านี้หน่อยนึง
ชาร์จเลยจ้ะ
แล้วชาลีเขาก็กักเลยแบบ
เบิ้งที่ไหนยองยองจนจนเหนือแม่เนาะ
พี่เป็นไรพี่เป็นไรอย่างเงี้ย อืม
ใครใครเป็นคนเอาอยู่อ่ะ
แม่แม่บล็อกเจอแม่
แม่
คือพอเขาผลักดิวอ่ะ
บล็อก
แล้วทีเนี้ยอ่า ด้วยสัญชาตญาณมนุษย์เนาะผลักดิวแรงดิวก็ผลักกลับทีหนึ่งดิวก็เอ้ยเป็นไรอ่ะดิวก็บอกอย่างเงี้ยแล้วดิวก็นั่งดิวก็ก็แยกเนี่ยแล้วทีนี้ชาลิสาก็เลยเข้ามาชาร์จ จับอย่างนี้เลย อืม
ต้องเห็นคลิป
เห็นหน้าเวทีเหล็กบอหน้าเวทีที่มันเป็นหน้าเวทีอะแล้วผู้หญิงอีกคนนึงตัวใหญ่กักอย่างเงี้ย
อันนี้รับนี่
แล้วนางเอามือคัดคอชาลิสาอย่างเงี้ย คือถ้ามีมีดแทงแทงตายเมื่อคืนถ้าแทงตันตายเลยจริง
ใช่ถ้าใช่ถ้ามีมีดมาก็
เมาดิครับ
นางเมาส์ค่ะ
ๆ เมาเขาเมาแล้วเขาก็ลำพึงลำพันอะไรของเขาแต่เนี้ยเห็นตั้งแต่ต้นๆแล้ว
แก้วดิเขาจะถืออยู่นี้
แต่ถ้าเขามาบอกดิว่า
แก้วสิฟาดแล้วแหละเดี๋ยวถืออยู่สิกับเบิ้งอยู่ว่าแล้วเสียดอีหยัง
เออพี่ข้ามโต๊ะข้ามอะไรหนูอะขอโทษหนูมีสักคำไหมอะไรเงี้ย แต่เขาอะลำพึงลำพันประมาณว่าแบบว่า เอออยากอยากได้คำขอโทษ แต่เราไม่รู้เหตุการณ์อะไรไง แล้วทีนี้พอมาอธิบายทีหลังเออก็บอกเราเราก็จะได้ขอโทษ
อืม
เราก็จะเขาเป็นคนขอโทษง่ายอยู่แล้ว
เป็นอย่างค่อยโวยวายไปติ อืม
เหมือน feel เขาเมาแล้วเขาจะเอาชนะ อืม
แต่เราไม่ได้ต่อกรไงประเด็นอะแต่
เจเดียวไป
โต๊ะนี้มี
คืนนี้มีตบอะ
ซื้อได้แค่คุณคนเดียวเหรอ ฉันก็พยายามซื้อเหมือนกันนะ
ใช
มีตบอะ
โต๊ะเนี่ย่
ไม่เดียวคันไม่เดียวไปอะ
ใหญ่มาจากไหน feel นั้น
เออใหญ่มาจากไหน
เอาสวัสดีครับท่านสทสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
กราบอาราธนานิมนต์
สวัสดีครับผม
กินข้าวค่ะ
ท่านผู้ทรง
มาจากสมุทรสาครเลยครับนี่
ลืมเข็มขัด
เดี๋ยวเอ่อ
ไม่ไม่มัน
อืม
เดี๋ยวตักข้าวกิน
มันมันไม่ใช่เรื่องที่จะ
โอ้โหผมเดี๋ยวตัดนี้
นี่กันหรอก
ท่านรับน้ำอะไรดีจ๊ะ
แล้วเปล่าดิ
อะน้ำเปล่าเย็นไหมจ๊ะ เย็นๆเนาะ
อ่าได้ได้
เอาแดกแล้วกรุณาเก็บด้วย
ไม่แต่ประเด็นคือ
ถ่ายคลิปก่อนจ้าแป๊บหนึ่ง
คนคนที่คิดจะเริ่มกับคนคนหนึ่งอะมันรุนแรงเกิน
มาทำกันบ่เนี่ย
แล้วเขาตำรวจมายังอะผมบอกให้รถตำรวจนำมาที่เนี้ย
ไม่งั้นน่ะ สมมติว่า
ฮะ
มากินข้าวยังอะ
สมมติว่าดิวไม่ชอบหน้าทีนี้เดินมา
ไม่เห็นนะครับ
นี่นำผมมาอยู่
มัน แล้วไปเดินตบเขามันใช่เรื่องไหมล่ะ
ที่จอดอยู่แถวเนี้ย
ใครอะ
เนี่ยนี่เนี่ยตำรวจอะ
รถตำรวจ
อ๋อ
อ่า
แต่มันมีคลิปหนึ่งอันนี้พูดตรงนะมันมีคลิปหนึ่งที่ดิวก็ไป
ยังไม่เห็นเข้ามาเลยครับ
ว่าเด็กเสิร์ฟ
แจกทิปอยู่ข้างหลังนาง
เปิดไฟเลนนำมาอยู่
เนี่ย เนี่ยนาง
ท่านนั่งเลยครับ
อะเธอเปิดโดยนี่ไม่กล้าเปิด
ไหนอยากเห็น ใช่อีเทียนี้แหละ
เนี่ย ดู react นางนี่พี่ดิวไม่กล้าเปิด
ตัวใหญ่เท่าแม่เลย แต่ว่าเตี้ย
เออพี่ก็ยืนแจกทิปเด็กๆ
ไม่เหมือนแม่
เห็น react เขาไหม react เขาเป็น feel ไหน ก็ยังไม่ได้ต่อกรใช่ไหมต่อกรยัง
อุ้ยเหมือนเขากำลังคอเคลียร์อยู่กับเด็กผู้ชายใช่
อืม แล้วโต๊ะเขามีแค่เขาคนเดียว
นั่งคนเดียวอีดอกเขาไปเหยียบหัวไม่รู้
แสดงว่าวิดีโอศูนย์ไลน์ได้เนี่ยสวัสดีครับ
เห็นคลิปแล้วจะรู้เลยว่าโอเคสด
อุ๋งอิงแจ้งไหนดิ
ดูจากหน้าตาแล้วหาเรื่องไหม เอาเรื่องไหม
สอง
ไม่ไม่อันนั้นของไอ้
เออ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ้ง
เดี๋ยว
ก็มีสองคนผู้ชายไง เด็กไง
แต่เราไม่ไม่อะไรกับผู้หญิงหรอก เราไม่ใครจะไปทำร้าย
อันนี้ของใครอะ
พี่นนท์
แล้วประเด็นคือตั้งแต่เรา ตั้งแต่เราเกิดมาเราไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไปเดี๋ยวพาไปดูอุ๋งอิง อยู่บังเด อุ๊ย เรามาเจอดารา
แข็งคอไว้เถอะ
ว้า
อันหัวแข็งเออนี่หยัง
อุ้ย
เก่งไว้
รู้ว่าใส่เก่งไง
ซิวสาวขึ้น
ไปที่รักไปเปลี่ยนชุดหนูสลับกันลูก
พระเอกกลับแล้วดิ
บ้านไอยิงยงกับมาติ
ไอ้หญิงยกเข้าไป
เอาเพชรอย่างไรแล้วนะ
เรามาแอบถ่ายนะครับ อยู่ในห้องแต่งตัว มือแรงครับพ่อกันอยู่พระประแดงอาเขตเด้อพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนกลับอีสาน
ลุกพุ่งหัวแข่งกันเลยดิ
คืนนี้
ไม่เป็นไรอะ
พี่วัดกะชีรับซะแล้ว
หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่
แม่แม่
ป้าดเก็บรายละเอียดฮอดถอนผมงอกออกอะ โอ้
มาเมื่อนั้นมันประดันงอกอีกจ้ะ
อันนี้มองไม่ชัดเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนิดหน่อย
เดี๋ยวขยับให้
ย่อมจิบ่สะดวกกว่าบ่
อะ
ย่อมบ่สะดวกกว่าบ่
ตรงไหน
พี่ดับเบิล
อืม
อ่า รูปนี้ก็เห็นเนาะแต่ทำไมรูปฉันไม่เห็น
วีคือเปรี้ยวแท้หน่อยๆนะ
เออ
พูดอะ
อ่ารูปใส่ว่านี่
มีเหาบ่ลูก
เออ
<laughs>
ใช่ไหมนี่ไงฉันมองไม่เห็น
แม่นบ่
ใช่แต่ฉันมองไม่เห็น
แม่ถามไปงานของไปน้ำดาบ
แม่นได้นอนเล่นอยู่นี่ล่ะ
อืม ทำไมช้าได้ห้าหรือสามสามนะเออสามเมตร
ว่าไปไกลแท้ พี่ว่าเด็ด
สามเมตรสามเมตรเออต้องมาเขียนเอา
หาของเยอะมากเลย
สามอยู่นี่ไง
ไม่รู้รู้พอเลยค่ะอย่างโลกแล้วผมมาถัดทางช่องปากช่องผมเราเองนะแล้วมันก็จะปาดหนูลูกพี่เขาจะแต่งหน้า
เอามาเงยก่อน
ร้อนรัก
ขอรถเป็นมัดได้มัดครึ่ง
มันไม่ถึงหอดข้างหน้าเรา
ใช่มันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เราก็งัดให้มัน
ไม่อยากเอาออก
แล้วก็เนี่ยเราปุ๊บ
เดี๋ยวโดนยาหลับ
อันนี้คืออะไรจ๊ะ คือถอนหงอกกันเลยทีเดียว
เก็บรายละเอียด
พี่วัดโดนอุ๋งอิงถอนงอก
ตายแล้วพี่วัดโดนลุงถอนด้วยนะ
โดนเลย
รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ไฟกระพริบต้องมีไฮไลท์สีขาว
ทำแพงไหมคะ
เอ่อพี่ช่างเอาออกไม่หมดเพราะว่าเวลา
พี่หายิ้มกับถ่ายรูป
อุ้ย มันไม่ใช่หงอกแล้วนี่
มันคืออะไร
โคตรแล้ว
อ๋อ
มันแบบไม่ต้องหานะพี่วัด
พูดแล้วแต่
เปิดมา
มันพูดแล้วอะ
ไม่ต้องเปิดแม่ยังไม่
อะไรนะ
แม่ยัง
หนียอมด้วยหัว
พี่ไว้ทำไมไม่ยอมฮะ
ยอมใจอยู่ตอน
ยอมใจเอียงไปหาเด็กหน่อยมั่ว
ว้า
มออะไรนะ
มอหนึ่ง
มหนึ่งอายุสิบสามเออไปหาหมอเชฟหม้อนั่นอยู่หม้อสี่
หมอนั่น
เออ
หม้อนั่น
แก้วเออไปเอาแก้วมาให้เพื่อนไปอยู่ในรถ
เออเดี๋ยวไปเอา
หมออะไร
อุ๋งอิงเอาแก้วเพื่อนไป
หนู
โอเค
คือแหน
ผมก็ใช้เสียงแล้ว
ไว้ที่เดิม
โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ เจอกันพระประแดงอาเขตนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ